มาโอเคสวัสดีครับมา test กล้องให้ดูนะ Minolta A5000 หรือว่าตัว Alpha นะ ตัว A แบบนี้ body ภายนอก อาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยนะครับ ด้านหน้า แล้วก็ชิ้นกระจกเนี่ย มันจะเป็นลาย ที่เขาทำมาอยู่แล้วนะ มันไม่ใช่เลอะนะ เวลาทำความสะอาดให้เอาลูกยางเป่าลมนะครับ ไม่ต้องไปเช็ดมันนะ แล้วก็ด้านล่าง ไอแผ่นตัวเนี้ยเป็นแผ่นพลาสติก กันรอย ยังติดมาอยู่เลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ เอาไว้ใส่ถ่าน เดี๋ยวตอนท้ายจะถอดให้ดู ด้านหลัง ช่องมอง และ ภายใน ห้องฟิล์ม <coughs> โอเคนะ ทีนี้ จะเปิดตัวกล้อง เปิดตรงนี้นะ ดันขึ้นมา on เห็นไหมเอ่ย เพราะว่าเมื่อกี้ พี่หนึ่งปิด ฝามัน สมมุติว่าเราใส่ฟิล์มเข้าไป ดึงหางฟิล์มไปใส่ในนี้เรียบร้อยแล้ว เราพอปิดฝา ตัวกล้องมันจะโหลดฟิล์ม auto นะครับ จากนั้นก็ ถ่ายได้เลย กดให้ดู ก็จะประมาณนี้ ข้างในมันก็จะมีตัวเลขบอกสถานะ นะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะครับ จะมีตัวเลขบอกสถานะต่างๆ ถัดมามาดูตรงนี้ ISO ตัวนี้เวลาตั้งกดค้างไว้ แล้วก็เลื่อน สุดที่ 6,400 ใครมีฟิล์มขนาดนั้นก็ใส่ไป อันนี้เราตั้งไว้ที่ 400 นะครับ แล้วก็มาตัวนี้เป็นโปรแกรม แล้วก็ manual ถ้าจะใช้ manual ให้เปิดตัวนี้ไว้นะ ถ้าปิดปุ๊บ มันจะไปโปรแกรมทันทีเนาะ แล้วก็มี timer ปุ่มชัตเตอร์ บวกลบ BLC ตัวนี้เป็นตัวกรอฟิล์ม มา เดี๋ยวจะขอปิดตัวกล้องไว้ก่อน ทีนี้มาดูเลนส์ที่ติดมาด้วยก็คือ Tokina 28-70 เป็น AF Auto Focus นะ ชิ้นหน้าเลนส์ ด้านหลัง ใสนะครับ ทำงานปกติ แล้วก็ตัว 70-210 ของ Minolta เลนส์ชิ้นหน้า แล้วก็เลนส์ชิ้นท้าย ตรงนี้มันเป็นโค้ดลอกนะ เท่าที่เห็นนะครับ มันเป็นโค้ดลอกที่ชิ้นหน้า แต่ว่ามันอยู่ในขอบ ซึ่งมันไม่ได้ส่งผลกับภาพแน่นอน 70 100 135 210โอเคนะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูว่ามันทำงานนะครับ เวลามันโฟกัส เพราะเป็น auto focus อยู่นะ มอเตอร์ทำงาน แต่ตัวนี้เป็นเลนส์ tele มันก็เลย ถ่ายยากนิดนึง โอเค ตัวนี้ปุ่มถอดเลนส์นะ เราจะลองใส่กับ 70 28-70ทำงานโฟกัสเหมือนกัน เดี๋ยวนะ เพราะว่าระยะโฟกัสมันไม่ได้ก็เลยค่อนข้างที่จะถ่ายยากนิดนึงนะครับ เห็นไหมถ้ามันโฟกัสได้ เสียงชัตเตอร์ก็จะลั่น เวลากดเข้าไปเนี่ย เวลาโฟกัสเนี่ย มันจะมีไฟสีเขียวข้างในนะ แล้วก็ <coughs> ฝั่งนี้จะเป็นไฟสีเขียวสีแดงนะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งตรง <coughs> ขอบส้มๆเนี่ย เห็นไหมเอ่ย <coughs> ก็จะบอกสถานะ speed shutter รูรับแสง ถ้ามันโฟกัสเข้า มันจะขึ้นสีเขียว แบบนี้ กดถ่ายได้เลย ก็จะประมาณนี้ เห็นไหม เดี๋ยวมันไม่โฟกัส เพราะว่าพื้นที่ที่พี่หนึ่งใช้มันค่อนข้างจะแคบเกิน แต่เอาเป็นว่ามันถ่ายได้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวหมุนไปที่ 50 เลย ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวถอดออกมาให้ดูดีกว่า เห็นไหม ถ้าแสงมันพอ เพราะว่าพี่เหน่งตั้ง ISO ไว้ที่ 400 เมื่อกี้ เดี๋ยวจะลองบวกเพิ่ม 800 สปีดก็จะเร็วขึ้น เดี๋ยวนะครับ พอดีไอ้ตรงที่พี่หนึ่งโฟกัสไปเนี่ย มันมืดนะ เห็นไหม ตัวกล้องทำงานปกตินะครับ ถ้ามันโฟกัสเข้ามันก็ถ่ายได้นะ โอเค ด้านล่างก็จะมีปรับเป็น auto focus กับ manual ก็จะประมาณนี้กับ SLR ไฟฟ้านะครับ เป็น Minolta A5000 เนาะ หน้าเหมือน Sony เลย มาดูฐานกัน กล้องพวกนี้จะเปลืองถ่านนะครับ ใช้ AAA 4 ก้อน หมุนออกมาแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมา อย่างนี้นะ นี่เห็นไหมเอ่ย เป็นตลับเลย วิธีใส่ก็ใส่จากฝั่งนี้ก่อน แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ แล้วพอมาถึงตัวก้อนสุดท้ายก็ผลักมันมาแบบนี้ นะ พอเสร็จปุ๊บ ก็คว่ำมันลงไป แล้วก็ประกบลงไปแบบนี้ ใช้เหรียญหมุนเลย โอเค แต่ช่องภายในมีตัวเลขบอกนะ ถ้ายังไงเข้าไปดูที่เพจได้นะครับ ถ้าอยากเห็นตัวเลขนะ ในนี้มันอาจจะมองไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านหลัง เห็นไหม เบสเปิดปกติ เพียงแต่มันมืดไปนิดนึงนะครับ โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้เนาะ กับ SLR ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ที่พี่หนึ่งลงขายไว้ปกติก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ เพราะไม่ค่อยถนัดกล้องพวกนี้เท่าไหร่นะครับ โอเค แล้วก็มันจะมีเคสมาด้วยนะ นี่ เป็นเคสแบบเต็มตัวเลย แล้วก็มีสายสะพายนะครับ แบบนี้ เอาละทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับกับ SLR ไฟฟ้าตัวนี้นะ